โยมเคยได้ยินคำว่าสมาธิสั้นไหม เคยได้ยินคำว่าสมาธิสั้นไหม สมาธิสั้น คำว่าสมาธิสั้น แล้วก็ แล้วก็บอกว่าเป็นโรคด้วยนะ ก็เรียกว่าโรคสมาธิสั้น แต่ภาษาหมอภาษาแพทย์เขาเรียกว่าอะไร นะ ภาษาแพทย์เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ แต่ภาษาเรานี่คือคำว่าสมาธิสั้น เจริญสุขสวัสดีศรัทธาสาธุชนที่กำลังชมการไลฟ์สดธรรมะก็ดี แล้วก็การให้ธรรมะกับญาติโยมนะ เราถ่ายทอดสองช่องทางคือใน YouTube พระมหานรินทร์เทพนรินโท แล้วก็ในเพจ Facebook พระมหานรินทร์เทพนรินโท หรือหลวงพ่อพระมหานรินทร์เทพนะ ซึ่งญาติโยมสามารถติดตามได้เป็นประจำทุกวันกับสาระธรรมที่เราฟังแล้วมีความสุข เปิดฟังในเวลาล้างถ้วยล้างชามก็ได้ เปิดฟังในเวลานั่งสมาธิก็ได้ บางคนก็เปิดฟังในขณะที่กำลังนอน ใช้เสียงหลวงพ่อก่อนกล่อมให้ญาติโยมนอนไปก็มีนะ สมาธิสั้นเคยได้ยินไหม ปัจจุบันลูกหลานเราเนี่ยเป็นโรคสมาธิสั้นกันเยอะนะ โยมหลายๆคนที่ไม่ใช่ ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ มีอายุเยอะ สามสิบสี่สิบ เป็นโรคสมาธิสั้นก็มี สมาธิสั้นแก้ไขในทางธรรมเนี่ยเราแก้ไขยังไง ถ้าไปหาหมอหมอก็จะมียารักษา ก็จะมีกระบวนการวิธีรักษาเด็กๆที่เป็นโรคสมาธิสั้น แต่ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เราไปรักษามันก็มันก็อายเด็กเนาะ คือโตแล้วอ่ะเราไม่สมควรจะกลับไปเป็นโรคสมาธิสั้นนะ เราใช้วิธีการทางพุทธเพื่อรักษาโรคสมาธิสั้นดีไหม เออ ให้สมาธิมันยาวขึ้น วันนี้ก็เลยนำเรื่องวิธีแก้ไขสมาธิสั้นมาฝาก สมาธิคืออะไร อะไรคือสมาธิสั้น เราจะรับมือกับโรคสมาธิสั้นยังไง ทำยังไงไม่ให้เป็นโรคสมาธิสั้น หรือถ้าเป็นโรคสมาธิสั้นแล้วเนี่ยจะมีวิธีการรักษาหรือแก้ไขยังไง ญาติโยมสามารถร่วมบุญติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมได้ วันนี้หลวงพ่อขึ้นธรรมาเทศน์เป็นตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ เรื่องวิธีแก้สมาธิสั้น โยมฟังเทศน์ฟังธรรม มีความประสงค์อยากทำบุญติดกัณฑ์เทศน์หลวงพ่อ ถวายปัจจัยกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมหลวงพ่อ โยมสามารถร่วมบุญผ่านเลขบัญชีนี้ได้เลยนะ หกหกสอง หกเจ็ดศูนย์ สองสองเก้าเจ็ด เลขบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาละหานทราย หกหกสอง หกเจ็ดศูนย์ สองสองเก้าเจ็ด สามารถร่วมบุญผ่านเลขบัญชีนี้ได้เลย แล้วก็ส่งสลิปมาให้หลวงพ่อได้อนุโมทนาบุญ กองทุนเผยแผ่ธรรม กองทุนธรรมะ จตุปัจจัยติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมก็จะนำไปใช้จ่าย เพื่องานสังคมสงเคราะห์ เพื่อใช้จ่ายทำบุญกรณีอื่นๆ หลวงพ่อใช้ไม่หมด ค่าไฟค่าน้ำค่านั่นนี่นู่นจ่ายไปแล้ว เอายังเหลือ อ้าวถวายวัดที่ท่านไม่มี บางวัดค้างค่าไฟเป็นหนี้ค่าไฟก็มี เอาช่วยท่านไป เพราะฉะนั้นกองทุนเผยแผ่ธรรมที่เรียกว่าติดกัณฑ์เทศบูชาธรรม ญาติโยมสามารถร่วมบุญได้ตามเลขบัญชีที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะ สมาธิสั้น ในพระพุทธศาสนาในทางธรรม อาการสมาธิสั้นภาษาอังกฤษ เขามีชื่อเรียกว่า attention deficit attention deficit ก็คือโรคสมาธิสั้นหรืออาการสมาธิสั้นยังไม่ยังไม่ถือว่าเป็นโรค แต่ว่าถือว่าเป็นอาการของสมาธิสั้น สมาธิสั้นคืออะไร ก็คือมีจิตใจวอกแวก จิตใจไม่อยู่กับที่กับเนื้อกับตัว เหมือนลิงเห็นไหมวอกแวกวอกแวก บางทีเด็กๆนั่งอยู่แป๊บหนึ่งเท่านั้นแหละ มีเสียงดังปุ๊บหันปั๊บ นี่เขาเรียกว่าสมาธิสั้น ถ้าคนสมาธิดีได้ยินเสียงอะไร ไม่เก็บมาเป็นอารมณ์และไม่เกี่ยวกับตัวเองและไม่จำเป็นต้องหันไปฟังหรือไปดูนะบางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นขนาดนั้นที่เราจะต้องงวกหรือว่าหันไปฟังหรือว่าหันไปดูหรือว่าหันหันไปทำให้เราเป็นคนที่ไม่มีสมาธิเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตกใจง่ายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีอาการสมาธิสั้นหรือ attention deficit นะก็เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นอาการสมาธิสั้นคือจิตใจวอกแวกไม่อยู่กับที่ ไม่สามารถมีจิตจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานๆ เป็นอาการของจิตที่ขาดสติ อาการสมาธิสั้นก็คือขาดสตินั่นเอง สติคือ ความระลึกได้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัว ฉะนั้นจิตที่ขาดสติคือจิตที่ยังไม่ได้รับการฝึกฝน มักเกิดกับเด็ก มักเกิดกับคนที่ เอาใจเอาจิตจดจ่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป แล้วก็ไม่สนใจอะไรใครเลย ไม่ใช่เป็นคนมีสมาธินะ เป็นคนที่มีจิตจดจ่อกับบางสิ่ง แล้วเป็นคนที่ ขาดสติ แปลกไหม ทั้งๆที่มีจิตจดจ่อกับบางสิ่ง แต่ขาดสติ เพราะอะไร เพราะจิตใจเขาที่จดจ่อ เขาไม่ได้จดจ่อเหมือนที่เรานั่งสมาธิไง ถ้าพวกเรานั่งสมาธินี่จิตจดจ่อที่ปลายจมูกลมหายใจ ท้องยุบท้องพอง จิตจดจ่อที่การเดิน การทำสมาธิของเราเนี่ย จิตจดจ่อแบบนี้เป็นจิตที่มีสมาธิ แต่จิตจดจ่อของคนที่เป็นโรค อาการสมาธิสั้นเนี่ย จิตจดจ่อเขาไม่ได้จดจ่อเหมือนเรานะ เออ ฉะนั้นเขาจึงมีอาการสมาธิสั้นหรือขาดสติ การแก้ไขตามแนวทางธรรมะท่านมุ่งเน้นเลย คือรู้อยู่แล้วนะโยมเนาะ พวกเราเป็นสายบุญสายธรรม ถ้าโรคสมาธิสั้น จิตวอกแวกไม่เป็นสมาธิ ยังไงยังไงก็ต้องฝึกสมาธิ ฝึกสมาธิเพื่อให้เกิดสติ เพื่อให้มีสติและมีสมาธิ ฝึกสมาธิเพื่อให้มีสติ ฝึกสติเพื่อให้เป็นสมาธิอย่างต่อเนื่อง อย่างแรกเลย ทางพระเราก็จะสอนให้เจริญสติในชีวิตประจำวัน ในชีวิตประจำวัน มีอะไรบ้าง หนึ่ง รู้เท่าทันการกระทำ ในแต่ละวันให้รู้เท่าทำเท่าทันว่าเราทำอะไรบ้าง เรากำลังเดิน เรากำลังนั่ง เรากำลังนอน ให้รู้เท่าทันการกระทำของเรา อันนี้คือการฝึกสติเบื้องต้นของคนที่มีอาการสมาธิสั้น สอง รู้ทันความรู้สึก ความรู้สึกหิวง่วงเบื่อ ให้รับรู้ความรู้สึกเหล่านี้ให้ได้ ไม่ใช่ว่าหิวสักแต่ว่าหิวนะ หิวก็คือรู้ว่าหิว เออ เบื่อ ให้รู้ว่าเบื่อ ง่วงนอนให้รู้ว่าง่วงนอนเท่าทันความรู้สึกหรือรู้ทันความรู้สึก อันนี้ตามหลักสติปัฏฐานสี่ และ รู้ทันความคิด เวลาจิตคิดฟุ้งซ่านเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย ให้เรารู้ทัน ว่าเรากำลังคิดอะไร เรากำลังปรุงแต่งที่จะเป็นไปตามความคิดนั้นหรือไม่ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปห้ามท่านบอกว่าไม่ต้องไปห้าม แต่ก็ไม่ต้องไปตามความคิดนั้นๆ ปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นเกิดขึ้นของมันเอง ไม่ต้องทำตามไม่ต้องไปตามไม่ต้องไปห้ามปกติให้เรารู้เท่าทันความคิดเรารู้ว่าอะตอนนี้เรานั่งอยู่เนี่ยกำลังฟังเทศน์หลวงพ่อเนี่ย โยมมีความคิดอะไรอยู่ก็ปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นคิดไปแต่รู้เท่าทันว่ากำลังคิด หนึ่ง รู้เท่าทันว่า กำลังทำ สองรู้เท่าทันว่ากำลังรู้สึกอะไร สามรู้เท่าทันว่า กำลังคิดอะไร ตามหลักสติปัฏฐาน และ วิธีการฝึกอย่างแรกให้รู้เท่าทันก่อนอย่างที่สองเอาฝึกบัดทีนี้ ฝึกอะไรฝึกลมหายใจ คนที่สมาธิสั้น สมควรที่สุดที่จะต้องฝึกลมหายใจ อานาปานสติ คือการกำหนดลมหายใจเข้าออก เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการฝึกในการสร้างสมาธิ แก้ไขอาการสมาธิสั้นได้ดีที่สุด คือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธพุทโธยุบหนอพองหนอ <coughs> อย่างนี้ คือกำหนดลมหายใจอยู่ตลอดเวลาได้คือดีมาก ฝึกอานาปานสติ คือรู้เท่าทันลมหายใจ จดจ่อที่ปลายจมูก จดจ่อที่ปลายจมูก ตั้งใจ ให้สามารถสัมผัสและรับรู้ลมหายใจที่เข้าออกณจุดใดจุดหนึ่ง เช่นบริเวณปลายจมูก หรือที่ริมฝีปาก หรือปลายจมูก และ หายใจเข้าหายใจออกยาวๆหายใจเข้าออกช้าๆรู้ทั้งหมดรู้เท่าทัน ช่วงแรกหายใจเข้าออกยาวๆ ให้จิตเราสามารถสัมผัสลมหายใจได้แล้วหายใจเข้าออกสั้นๆ คือรู้เท่าทันลมหายใจนั่นแหละ บางคนก็อาจจะบริกรรมด้วยว่าพุทโธ บางคนก็ยุบหนอพองหนอ แต่หลวงพ่อส่วนมากหลวงพ่อจะนับลมหายใจ เข้าหนึ่งออกสอง เนี่ยเข้าหนึ่งออกสองเข้าสามออกสี่เข้าห้าออกหก ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปเรื่อยๆถ้านับเลขหลงปุ๊บแสดงว่าเราขาดสติเริ่มต้นใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าใหม่ <laughs> นี่นับไม่ถึงร้อยสักที นับถึงแค่หกสิบอ้าวหลงลืม ลืมสติ สุดท้ายต้องไปนับใหม่อ่าถ้านับเลขลมหายใจเนี่ยมันจะรู้ว่าเราขาดสติช่วงไหน จะรู้ว่าเรามีสติได้มากน้อยขนาดไหน ถ้านับไปสักยี่สิบแล้วหลงนี่ลืมนี่ก็แสดงว่าเราเนี่ยขาดสติละ แต่ถ้านับไปจนเป็นร้อยขึ้นเนี่ยแสดงว่าเรามีสติอยู่นะโยมนะ สติดีมากเลย แล้วบางคนก็ใช้คำว่าพุทโธ บางคนก็สัมมาอรหัง บางคนก็ยุบหนอพองหนอ บางคนก็นับเลขลมหายใจเหมือนหลวงพ่อ ทีนี้การแก้ไขปัญหาคนที่สมาธิสั้น วิธีการแก้ไขต่อไปก็คือ เวลาเราทำกิจวัตรในแต่ละวันเนี่ย ให้เราทำกิจวัตรช้าลงสักนิดหนึ่ง แล้วทำอย่างต่อเนื่อง คนที่สมาธิสั้นเนี่ย เขามักจะทำอะไรแบบวอกแวกอะรีบร้อนอะการฝึกทำกิจกรรมต่างๆ ช้าลงช้าลง ช่วยทำให้สติทำงานได้ดีขึ้น คือทำอะไรช้าลง ทำให้สติเราดีขึ้น เดินจงกรม เป็นการฝึกสมาธิด้วยการเดินอย่างช้าๆ ยกหนอ ก้าวหนอ เหยียบหนอ กดหนอ ยกส้นหนอ ยกหนอ ก้าวหนอ ลงหนอ เนี่ยเหยียบหนอเนี่ยช้าลงช้าลง คือการฝึกการเดินจงกรมนี่เป็นการฝึกสมาธิ คนที่เป็นโรคสมาธิสั้นนี่ สมควรที่จะต้องเดินจงกรมบ่อยๆ และเวลาทำอะไรทำช้าลงและทำอย่างมีสติ เช่นเดินช้าลงนะหยิบจับอะไรให้ช้าลง และก็รู้ว่าตัวเองกำลังหยิบจับ กินอะไรกินให้ช้าลงและรู้ว่าตัวเองกำลังกิน ฝึกเคี้ยวอาหารช้าๆ เพื่อให้รับรู้รสชาติ รับรู้กลิ่น การสัมผัสของอาหารคือไม่รีบกลืน อย่างนี้เป็นการฝึกสติสำหรับคนที่สมาธิสั้น และอย่างต่อไป คนบางคนเป็นสมาธิสั้นอยู่ในสถานที่ที่ล่อแหลมต่อการฝึกสติ เช่นไปอยู่ในที่ที่มีเสียงรถเยอะๆ ไปอยู่ในที่ที่มีเสียงแตรบีบมากๆ ไปอยู่ในที่ที่คนพูดกันขึ้นขึ้นลงลงพูดสูงพูดต่ำตะโกนโหวกเวกเสียงดัง เหล่านี้เป็นสิ่งเร้า สิ่งเร้าที่ทำให้เราอ่ะเป็นคนฝึกสติได้ยาก และอย่างต่อไปเลยนะ ลดการใช้โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์ดิจิตอลต่างๆที่ทำให้จิตวอกแวก เพราะบางคนจิตวอกแวกไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เกิดจากโทรศัพท์มือถือ เกิดจากอุปกรณ์ต่างๆที่ทำให้ขาดสติ ที่ทำให้มีสติน้อยลงและฝึกสติยากขึ้น แล้วสิ่งแวดล้อมที่อยู่อาศัยเนี่ย เราจะต้องจัดสิ่งแวดล้อมให้ไม่มีอะไรรกรุงรัง พยายามจัดที่หลับที่นอนไม่ให้มีอะไรเยอะแยะมากมาย จัดบ้านให้โล่งๆเข้าไว้ เพื่อให้จิตใจเรามองไปแล้วก็ไม่ต้องมีสิ่งเร้าบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เกิดความรู้สึกทางใจของเราที่ทำให้ดึงดึงดึงสมาธิของเราแทนที่จะมีเนี่ยกลับมีตรงนั้นพัดลมตรงนี้ตู้เย็นตรงนี้เครื่องกินตรงนี้เครื่องเล่นตรงนี้นู่นนั่นสุดท้ายแล้วเราก็จะฝึกสติไม่ได้ การจัดระเบียบบ้านให้ให้ว่างๆโล่งๆเข้าไว้น่ะดีมากเลย และสุดท้ายเลย สิ่งที่จะต้องทำและก็ทำให้ได้เลยนะ คือความเพียรความอดทน ถ้าขาดความเพียรความอดทน การรักษาโรคสมาธิสั้นจะรักษาไม่ได้เลย อาการสมาธิสั้นของโยมของคนลูกหลานจะทำไม่ได้เลย ถ้าขาดความพยายามและความอดทน การแก้ไขอาการสมาธิสั้น มันใช้วิธีการคือคือการแก้ไขที่ความอดทนและความพยายามและใช้เวลาที่ยาวนานนะโยม อาการสมาธิสั้นเป็นสิ่งที่สะสมมานาน การฝึกฝนจิตใจให้กลับมาสงบได้มันต้องใช้เวลา ไม่ควรท้อแท้ ถ้าเมื่อทำไม่ได้ในครั้งแรกก็อย่าท้อแท้ ให้ทำต่อไป พยายาม อดทนแล้วสิ่งที่เราปรารถนามันจะประสบผลสำเร็จเช่นโรคสมาธิสั้น ถ้าปล่อยไว้ไม่รักษา ถ้าไม่ฝึกจิตให้ตัวเองเป็นคนที่ มีสมาธิที่ยาวขึ้นสมาธิที่ดีขึ้นถ้าปล่อยไว้โรคสมาธิสั้นเนี่ยมันจะทำให้ เขาเป็นคนซึมเศร้า ซึมเศร้าไม่ใช่ซึมเศร้าเพราะมีสมาธินะ ซึมเศร้าเพราะคิดอะไรหลายๆเรื่องในเวลาเดียวกันเกิดจากจิตที่มันวอกแวกมันไม่สงบมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว นั้นโรคสมาธิสั้นจึงเป็นโรคที่ ถือว่าเป็นอันตรายในปัจจุบันแก้ได้ด้วยสมาธิ เจริญสติ แล้วก็ หลวงพ่อก็เล่ามาให้ฟังหมดละ อ่าหนึ่งนะ เจริญสติในชีวิตประจำวันทำอะไรก็รู้ว่าทำ รู้สึกอะไรก็ให้รู้สึกว่าเรารู้คิดอะไรให้รู้สึกว่ากำลังคิดอะไร สอง ฝึกลมหายใจพุทโธพุทโธยุบหนอพองหนอก็ว่าไป สาม ทำกิจวัตรในแต่ละวันให้ช้าลงเดินช้าลงกินช้าลง การพูดอย่าพูดเร็วพูดรัวพูดช้าลง สี่ สร้างสภาพแวดล้อมอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีเสียง กระตุ้นให้เกิดกิเลสความอยากลดการใช้โทรศัพท์มือถืออุปกรณ์ดิจิตอลต่างๆลง จัดระเบียบบ้านให้มันโล่งๆเข้าไว้ไม่ต้องมีอะไรมาทำให้เราจิตวอกแวกและ ให้มีความเพียรและความอดทน ถ้าขาดความเพียรและความอดทนเสียแล้ว การแก้ปัญหาเรื่องอาการสมาธิสั้น จะแก้ไม่ได้เลย ฝากเอาไว้สำหรับญาติโยมสาธุชนที่ติดตามรับฟังหลวงพ่อเป็นประจำนะ ก็ได้ความเป็นห่วงญาติโยมขอให้ทุกคน สามารถฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็แก้ไขวิกฤตต่างๆของชีวิตไปได้ด้วยดี ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะโยมปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดไม่เหลือวิสัยสิ่งที่ปรารถนาประสบเป็นผลสำเร็จ เชิญร่วมบุญติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมได้ที่เลขบัญชีที่ขึ้นตรงนี้เลยตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาห้าบาทสิบบาท เออหรือร้อยบาทหรือเท่าไหร่ก็ก็แล้วแต่โยม เวลาเราได้ฟังเทศฟังธรรมเราได้บูชาธรรมได้ติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมเสมือนว่าเราเป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนให้การแสดงธรรม ให้มันเกิดขึ้นและเป็นประโยชน์กับคนอื่น บุคคลที่เข้าใจในธรรมะก็เกิดจากการได้แสดงได้ให้คำแนะนำ โยมเป็นผู้สนับสนุนอุปถัมภ์ดูแลหลวงพ่อหลวงพ่อก็เป็นผู้ให้ธรรมะต่อไป แบ่งปันบุญกันไปนะโยมนะ บุญกุศลนั้น เป็นเป็นสิ่งที่ควรจะต้องมีอยู่เสมอ ถ้าชีวิตเรา มีบุญน้อยอุปสรรคในชีวิตเราก็ก็มีมากถ้าชีวิตเราหรือเรามีบุญมากอุปสรรคในชีวิตเรามันก็น้อย ถ้าไม่อยากให้มีชีวิต มีอุปสรรคเลยก็สร้างสรรค์สมบุญบารมีเอาไว้มากๆอานิสงส์การเป็นเจ้าภาพติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมตามเลขบัญชีนี้นะ ก็จะทำให้เราเป็นผู้มีแสงสว่างทางใจ ทำให้เราเป็นผู้รู้ทางออกบอกทางบุญรู้แจ้งแล้วก็ในสิ่งที่เราได้รู้ได้เห็นนั้นเนี่ยอะไรเป็นปัญหาเราสามารถแก้ปัญหาในชีวิตนั้นได้ เมื่อมีปัญหามาให้เผชิญเราสามารถข้ามพ้นอุปสรรคและปัญหาเหล่านั้นได้อย่างแน่นอน อานิสงส์การติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมจะทำให้เราได้เจอ แต่กัลยาณมิตรเดินทางไปในทิศทางใด เรารู้ทางออกบอกทางบุญนะคุณโยมนะเราไม่เจอทางตันมีปัญหาในชีวิตแก้ไขปัญหาได้ด้วยอานิสงส์ของการเป็นเจ้าภาพติดกัณฑ์เทศบูชาธรรม อนุโมทนาสำหรับเจ้าภาพติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมทุกท่านขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาอะไรให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานั้นๆนะคุณโยมนะ อย่าลืม อ่าอย่าลืมกดไลค์ด้วยสำหรับ ใน YouTube ในเพจ Facebook นะอย่าแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่างๆที่เราได้เจอได้เจอกันวันนี้ลำลาไปก่อนอยู่ดีมีสุขทุกคนทุกท่านเจริญพร